แล้วก็เป็นรอบวีลูกทุ่ง ซึ่งเป็นรอบที่พีคมากนะครับจำได้เลยว่าหลังจากร้องนั้นปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ ข้างนอกเขาแบบว่าพูดถึงกันเยอะมากว่าโอ้โหเป็นการร้องที่ดีมากๆในการร้องลูกทุ่งนะครับแม่ยงแม่ยกวันนั้นนี่มากันเต็มนะครับเพื่อนผมฮะ ไอ้กบ ไอ้ไอ้เพิงไอ้เพิงโห ไม่ไม่ไม่ถูกแล้วถูกแล้วมึงบ้าเลยเปลี่ยนชื่อห้าหกรอบ
ถามถามแม่ผมเลยครับพอครับผม
เออไม่ทราบว่าแม่หรือคุณเองครับผม
อะไรนะครับ
ไม่ทราบว่าแม่หรือว่ามึงเองครับผม
เปล่าถามแม่ว่าแม่จะให้ผมเปลี่ยนไหม
อ๋อ นะฮะก็ดีใจนะครับแม่ที่ กบเอ้ยเพิงในวันนี้นะครับ
เฮ้ยต่อต่อจตุคามก่อน
อ่ะ เออ รอบลูกทุ่งรอบลูกทุ่งก็จะมีเขาจะแบบว่านี่คุณป้าของผมคุณป้าของผมนี่ให้ทองเลยนี่ทองจริง นะครับมีบางคนให้ทองปลอมด้วยนะวันนั้น เพราะหลังจากหลังจากร้องเพลงเสร็จปุ๊บนะฮะหัวใจเพียงหาจบปุ๊บก็แบบว่าเขาเอาของมาให้ไอ้เพลิงนี่ก็เอาจตุคามตอนนั้นฮิตมากเป็นจตุคามใหญ่ใครดูถ่ายทอดสดจะเห็นนะฮะเป็นแบบใหญ่มากทำมาจากโฟม เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่ว่าเห็นปากมันขมุบขมิบตอนที่มันให้ผม
ใช่เหรออย่างนั้นเหรอ
ผมก็ว่ามันต้องมีอะไรเลย ซึ่งพี่พี่ทีมงานในบ้านเดอะสตาร์เนี่ยเขาจะแบบว่า fix มากเรื่องของเฮ้ยนี่บอกพูดได้ไหมเนี่ย
ได้ผ่านมาแล้ว
เออผ่านแล้วนะ เป็นแชมป์แล้วไม่กลัวกลัวเขาจะยึดแชมป์ไง กลัวกลัวยึดแชมป์แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มิกได้เป็นเดอะสตาร์แทนไม่ได้นะ ก็เอาจตุคามมาให้ นะครับเขาจะแบบว่าเขาจะเครียดมากเวลาที่เขาเอาของมาเข้าในบ้านเขาจะตรวจว่าอันไหนเป็นกระดาษมีใครเขียนข้อความไหนมาเขาจะแบบไม่ให้อ่านเลยเพราะว่าเขาจะปิดกั้นภายนอกทั้งหมดผมก็คิดว่า ต้องเก็บให้ได้จตุคามอันนั้นเพราะว่าน่าจะมีอะไรที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ผมก็เลยเก็บมา เฮ้ยพี่นี่มีอะไรหรอกแล้วก็
ใช่
เอาขึ้นไปในห้องน้ำด้วยความกลัวว่าไม่กล้าให้ใครรู้ว่าเราจะแบบแกะจะแบบค้นนู่นนี่เข้าไปในห้องน้ำเหมือนคนโรคจิตนะเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็แบบเฮ้ยไงดีวะเห็นขอบ อะไรวะ
ขอบโฟมขอบโฟมอ่า
ขอบโฟมมันจะมีแบบ
เทปกาวเทปกาว
เทปกาวแปะอยู่ผมก็ดึงเทปกาวออกโอ้ เปิดออกมา
อ๋อ
เป็นกระดาษใบหนึ่งเขียนอยู่
อ๋อ
เป็นเรื่องอะไรโพยโพยลับครับเฮ้ยกันพูดเยอะๆหน่อยเว้ย ตอนเนี้ยโชว์มึงอะดีมากแล้ว ไม่ต้องคิดเรื่องโชว์คิดเรื่องสัมภาษณ์มึงอะ พูดเยอะๆหน่อย ออกทีวีออกอยู่สามวิ นะครับ โคตรโคตรรักเลยแบบนี่คือสิ่งที่ นะฮะผมผมเชื่อว่า มาจากหลายคนเหมือนกันที่ที่บอกให้ให้กบให้ให้ให้เพลิงทำ นะครับให้ให้เพลิงส่งข่าวบอกแล้วก็ต้องขอบคุณความเฉลียวฉลาดของสถาปนิก
เรียกอะไรก็ได้เรียกอะไรก็ได้ ครับผม
นะครับที่ ใช้ จตุคามนะครับส่งโพยก๊อฟมาให้ในบ้านนะครับ ขอเสียงให้กับเพลิงด้วยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของวีลูกทุ่งนะครับแล้วก็ ร้องลูกทุ่งมาปุ๊บก็เริ่มแบบว่าคนดูก็เริ่มชอบมากขึ้นมากขึ้นมีคนติดตามมากขึ้นนะครับผมก็ดีใจ วันนี้ก็เลยนำเพลงลูกกรุงเพลงหนึ่งนะครับที่เป็นเพลง ในตำนาน มาฝาก
แล้วมึงจะเกริ่นลูกทุ่งทำไม
ก็ไม่รู้จะพูดอะไร คือก็ลูกทุ่งไงให้แบบเออมีส่วนร่วมนิดนึงเพลงลูกกรุง
โอเค
มาร้องนะครับเพลงนี้มอบให้กับทุกคนนะครับ น้ำตาแสงใต้ครับผม